บอยเจ้าก็สิเพิ่งครึ่งเนาะ
อืม
สวัสดีค่ะพี่น้องปลองปลายสมุทรสกลคามณี มารับก่อนล่ำนะคะว่าเป็นนางเอก
ลำสองเรื่องบุนี้
เรื่องอย่าง
เอ่อเรื่องแรงบุญกับเรื่องชาละวันไก่ทอง ชาละวันไก่ทองเจ้าเป็นนางเอก เจ้าเล่นเป็นแข
คือสีข้าวสีทุกบันนี้ มาถึงแล้วกดไลค์กดแชร์ค่ะมาพี่น้อง
กดไลค์กดแชร์ครับแชร์ไปหลายๆครับ
ปัดหนาขอขึ้นเนี้ยเที่ยงแถว
เจ้าป้าบ่ได้เห็นกันโดนอีหลีเด้เจ้าขาวขึ้นไหม
อืมจะไปค่ะ
บ่ได้ออกงานติช่วงนี้เก็บตัวอย่างเดียว
ออกออก
เอาติ
จะได้ไปอยู่หมู่บ้านก็มันนี่
ป้านมางานหลายแท้
บอยกับบอยเอ็นกับเอ็นต่อค่ะ
อืม
เจอซี่กับหนาวกันแหละ
เดี๋ยวค่อยแชร์ก่อน แชร์แชร์แชร์
ก็สิเชื่ออยู่นี่นะ
ผู้ใดมาเสียงดีเนี่ย
บูด
เสียงดีเนาะ เมื่อนี้เจซีสิสรุปนะครับผม เจซีสิสรุปครับ หลายคำถามที่พี่น้องสงสัยแล้วก็คาใจว่า เสียวจังใดกันแท้มื้อนี้ เฮาสิมาฟังคำตอบจากเจซีตัวเป็นๆตัวสดๆเลยนะฮะแต่ว่าผู้ดีก็เก่าอยู่ป้านข่อยกับเจ้าบ่ได้เห็นกันจักประมาณจักมื้อแล้วเป็นเดือนเลย
สามเดือน
ก็ตั้งแต่ปิดวงพุ่นแหม
เออ
สิบแปด กรกฎาคมเอ่อยี่สิบกรกฎาคมเลี้ยงปิดวงบ่ได้เห็นกันกับเจ้าอันนี้ก็ประมาณเดือนนึง เดือนกว่า คือพาพระเอกไปฝากคณะนั้นนางเอกไปฝากคณะนี้แท้เจ้ามามี power คักแท้
แม่งค่ะเพิ่นนี่ก็มาฝากกับหัวหน้าบอย
เจ้ามามีเป็นเจ้าแม่ในวงการคักแท้ หืม ไม่ค่อย
กับบ่แม่นดอกคือ เขาบ่รู้จักกัน ช่องทางเขามาหาเจ้าของประกาศมาเขาเบิ่ง
บ่แม่นดอก
ที่ผมจะพูดแล้วแม่น
เอาไป
สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีคุณแม่คือวันนะคะสวัสดีสี่พันท่านนะคะ มาเราฝากก็อะไรก็แชร์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ปทุมธานี
ครับผม กำลาใส่กับมาเอาช่วยกดแชร์กดไลค์ไปเยอะๆนะครับผมไล่สดจากบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยครับบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดหมู่สองตำบลคำเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับจากบอยศิริชัยมือนี้นะเจซีมาเพิ่นมีเพิ่นมาสมัครแต่ว่าบ่ได้มาสมัครเองเด้
มานั่นตัว
พาหลานมาสมัคร
มาจอบว่ามันคือบ่อยู่เฮียนอยู่ซ่านเสียแท้ลูกน้องซ่อม
เอาข่อยงานหลายข่อยงานหลาย
ตึมตึมเขากินข้าวกินยากอีหยัง
เอาก็มีแต่ละฝ่ายก็ดูแลกันอยู่แล้วข่อยเฮ็ดงานเป็นระบบ
เด็กน้อยเดี๋ยวนี้สิเป็นโรคเก่าแล้วพี่น้อง
เป็นหยัง
มีแต่ไก่กับหน่อไม้ปนกันอยู่แล้วนี่
<laughs> เอาฝนดีเนาะหน่อไม้มันหลายเจ้าเห็นสวนหน่อไม้ยี่แม่ไปแล้วไปถ่ายคลิป
เออ แต่
ได้มือละสอบปงน้ำกับ
เมียจะ
เอาเอาน้ำกับบ่ท่านแหม่
เมียจะใส่ปุ๋ยว่าเมีย